เหนื่อยแต่มันเหนื่อยนะครับเลี้ยงวัว <laughs> เหนื่อยครับ
เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยหนึ่งคืออะไร
เออมันยังไงเราต้องมาฝนตกก็ต้องมาดูแดดออกก็ต้องมาสนใจเอาน้ำอะไรกินทุกอย่างเกียร์ย่งเกียร์หญ้า
อ่า อ่า หาหญ้าด้วย
ครับผมมันเหนื่อยทุกอย่างครับผม
ครับครับครับ
แต่พอมีผลผลิตมาแล้วมันดีใจครับเห็นลูกออกมาลูกออกมาแล้วเออชื่นใจหายเหนื่อย
อืมอืมอืม อืม ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผม ยังไม่ไปไหนไกลนะฮะยัง วนเวียนอยู่แถวแถวห้วยใหญ่นี่แหละครับ เพราะว่าพี่น้องชาวห้วยใหญ่เนี่ย เลี้ยงวัวกันเยอะจริงๆพี่น้องเลี้ยงแบบโอ้เกือบแทบทุกๆหมู่บ้านต้องมีนะฮะมีเปอร์เซ็นต์การเลี้ยงวัวเยอะมากแล้ววัวที่นี่เนี่ย บอกได้เลยครับพี่น้องครับสวยๆทั้งนั้นนะครับนะ วันนี้ก็เช่นกันนะครับพี่น้องวันนี้ผม มา คุยกับพี่อีกท่านหนึ่งนะฮะ บอกไว้ก่อนว่าพี่คนนี้มีบุญคุณกับผมละครั้งหนึ่งด้วยนะครับแต่วันนี้ที่ผมมาถ่ายทำไม่ใช่จะมาตอบแทนบุญคุณอะไรแต่ผมตั้งใจที่จะมาถ่ายทำคอกพี่เขาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะแต่พอดีว่าวันนั้นเนี่ยรถผมเนี่ย เกิดอุบัติเหตุติดลมแล้วก็ได้พี่แกนี่แหละฮะมาช่วย เดี๋ยวมาทำความรู้จักแล้วก็สอบถามรายละเอียดเรื่องขอความรู้การเลี้ยงวัวจากพี่แกนะครับนะ นี่ฮะยืนอยู่ตรงนี้แล้วครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่แนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไร
ผมชื่อนายโนชาเลยจ้อยครับผม
ครับผมชื่อเล่นชื่ออะไรพี่
ชื่อโหน่งครับผม
พิกัดตรงนี้หมู่บ้านอะไรฮะ
ตอนนี้หมู่ของหมู่12ครับผมบ้านนอกครับ
ครับ
บ้านนอก
ตำบล
ตำบลห้วยใหญ่ครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเหมือนกันครับผม
ครับผมพี่เบอร์ติดต่อครับพี่ ครับ ครับ
0856685410ครับผม
ครับผมยังไงวันนั้นต้องขอขอบคุณพี่อีกทีหนึ่งนะฮะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ที่ช่วยไม่ได้พี่นี่ผมแย่แล้วมันมืดแล้วด้วยวันนั้นนะครับ พี่เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้ว
ผมเลี้ยงต่อจากแม่มาเพียงแค่5 ปีครับผม
ประมาณ5ปี
ครับผม
ครับ ตอนนี้ในคอกมีกี่ตัวครับพี่
ตอนนี้มี18 ตัวครับผม
18ตัวได้ยินข่าวว่าเพิ่งคลอดอีกเพิ่มได้สมาชิกมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
อ๋อมีสมาชิกใหม่มา1 ตัวครับเป็นตัว19ครับเพิ่งคลอดลูก
ก็เป็น 19ตัว เลี้ยงแบบไหนพี่ที่นี่
เลี้ยงก็ธรรมดาเลี้ยงบ้านๆครับผม
ครับผมเป็นคอกบ้านๆก็คือเช้าปล่อยออก
บ้านๆครับผม เช้าปล่อยออกครับ
เย็นพาเข้า
ครับผม
พี่ตอนแรกเนี่ยพี่ทำอาชีพอะไรฮะก่อนหน้านี้ครับ
ผมทำพวกช่างไฟครับช่างแอร์ครับผม
อืม ประจำอยู่ที่ไหนพี่
ส่วนใหญ่ผมจะรับแอร์จากห้างครับผม
อ๋อ
จากห้างจาก Power Buy ครับผม
พูด พูดง่ายๆว่าพี่เป็นฟรีแลนซ์เหรอ รับซ่อม
ครับผม รับซ่อมรับติดตั้งครับรับ service ต่างๆครับผม
อืม อืมมีปัจจุบันยังทำอยู่
ปัจจุบันไม่ได้ค่อยจะทำแล้วไม่ได้รับแล้วครับ
อ๋อไม่รับแล้วก็ตอนนี้ก็หลักๆคือ
ไม่รับ
เลี้ยงวัวกับอะไรครับพี่
เลี้ยงงัวกับทำไฟอยู่ที่วัดครับผม
อ๋อตอนนี้คือรับเหมา
วัดห้วยใหญ่ครับผม
ทำไฟอยู่ที่วัดห้วยใหญ่
ครับผม ครับผม
แล้วก็ ว่างเว้นจากตรงนั้นก็มาหาหญ้าให้วัว นะครับนี่ก็คือวันนี้พี่ไป
ครับผม
ได้มาหนึ่งซาเล้งนะพี่น้องพอไหมพี่เนี่ย
ให้กินเฉพาะตัวแต่ละคอกครับ
อื
เดี๋ยวตัวเดี๋ยวจะปล่อยกินในป่าครับ
ม ให้กินตัวที่ว่าเราต้องการให้แบบเสริมให้เขาหน่อยบำรุงเขาหน่อย
ครับลูกอ่อนครับผมลูกอ่อน
ที่มีลูกอ่อนอืมแล้วอาหารอย่างอื่นล่ะพี่
ก็มีพวกข้าวโพดต้นข้าวโพดโม่ครับผม
ครับ
ส่วนใหญ่ก็กินข้าวโพดโม่ อาหารพวกอาหารเม็ดอาหารผงก็ให้กินเฉพาะแบบช่วงที่ไม่มีหญ้าจริงๆอะครับผมถึงให้เอามาเสริม
อืม ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ยังมีหญ้าในทุ่งนาก็ให้กินหญ้าทุ่งนาไปก่อน
ครับครับ แล้วอย่าง วัวขยายพันธุ์ เราใช้บริการที่ไหนอยู่ครับพี่ตอนนี้
ใช้ของหมออำเภอครับผม หมอ
เป็นของปศุสัตว์อำเภอ
ครับผม
ก็คือเราไม่ได้ผสมตัวเนาะผสมเทียม
ครับผมผสมเทียมครับผม
ผสมเทียมก็คือใช้หมอของปศุสัตว์มาผสมให้ครั้งหนึ่งเขาคิดกี่บาทพี่
มันอยู่ที่น้ำเชื้อครับผม
ครับ
น้ำเชื้อถ้าเป็นเชื้อหลวงก็500ครับผมต่อหนึ่งตัว
อืม อืม
ถ้าเป็นเชื้อดีหน่อยก็1,000ครับผม เชื้อเอกชนอะไรมาเนี่ย
อืม ครับแล้วพี่อย่าง พันธุ์ของ เอาง่ายๆของหลวงของกรมเนาะ พ่อพันธุ์ตัวไหนมันดีมันสวยอะพี่เวลาพี่เลือกอ่ะ
เออก็เห็นหมอพวกมาผสมเทียมเขาก็แนะนำว่าโซเล่นะเอาเล่
อืมอืมอืม
เขาบอกเล่ได้น้ำหนักดีได้น้ำหนักมันแค่น้ำหนักอะครับ
อืม ครับเน้นไปทางเนื้อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะสมโชเล่โชเล่เขาบอกโชเล่อย่างเดียวครับ
ครับครับครับ ก็ของเรามีตอนนี้ก็มีทั้งบาร์มันแล้วก็ชาโลเล่เนาะ
ครับผม
อืม
ก็มีเนี่ยบีฟเพิ่งออกมาแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ครับ ตัวนี้บีฟมาสเตอร์
ครับผม
เนี่ยฮะ แล้วก็มีแม่พันธุ์ข้างในตรงนู้นนะพี่น้องนะนู่นเพิ่งได้ลูกมาใหม่ โครงสร้างแม่ก็ถือว่าโอเคเป็นวัวเทาแล้วพี่เนาะ
ใช่ครับ
เป็นวัวเทาครับ แล้วก็ยังมีตรงนู้นอีกกี่ตัวครับพี่กลางทุ่งนานู่นนะ
ก็10 กว่าตัวครับผม
อยู่ตรงโน้นอีก10กว่าตัวเดี๋ยว จะให้พี่พาไปดูหน่อยนะครับเนาะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับตรงนี้ก็เป็น บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับตรงนี้เป็นที่ของใครครับพี่
เป็นที่ของ Ambassador ครับ
อ๋อ เขายังไม่ได้ใช้ทำอะไรใช่ไหม
ใช่ครับเขาซื้อไว้ตั้งหลายปีแล้วครับเป็น10 ปี20 ปีแล้วครับ
แล้วก็เป็นประโยชน์ของเราสบายเลยนะครับนะตรงนั้นก็ยัง มีควาย มาเลี้ยงด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้พื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับพี่
ถ้าเป็นบริเวณนี้ก็ประมาณ4 ไร่5 ไร่ครับผม
เฉพาะเวิ้งเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
เวิ้งตรงนี้ประมาณ 4-5 นี่เป็น อีกส่วนหนึ่งของพี่โหน่งนะครับตรงนี้มีทั้งบาร์มันนะครับมีทั้ง ชาโลเล่มีทั้งสายเทาก็มีโอ้ครบเสร็จเลยพี่น้องนะฮะอย่างบาร์มันตัวนี้พี่ได้มาจากไหนครับพี่เนี่ย
อันนี้ตัวนี้ พ่อทำผสมมาครับผม
ครับผม
ตอนนี้พ่อพันธุ์ผสมมา
ตอนนี้ท้องแล้วเหรอฮะเนี่ย
ครับท้องอยู่ครับท้องอยู่5 เดือนแล้ว
อ๋อ ท้อง5 เดือนแล้ว นะฮะตัวนี้ก็สวยนะพี่น้องนะโบ๊ทลึกๆเลย นะครับแข้งขานี่ ดำหูดำนะครับเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเป็นวัวที่ ตลาดกำลังนิยมกันเลยพี่น้องเนี่ยสายเนี่ยถ้ามีไว้เยอะๆเนี่ยคือแบบ อุ่นใจได้เลยนะครับนะวัวแดง วัวบาร์มันแดงเนี่ยครับ อย่างนี้ก็แต่ว่าของพี่ไม่เปิดราคาเนาะไม่มีขายเนาะ
ไม่มีขายครับไม่มีขาย
ครับผม แล้วอย่าง เลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยพี่ ผมถามจริงๆพี่ทำอาชีพอื่นด้วยอันนี้คืออาชีพเสริมใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่อาชีพหลักเนาะ
ใช่ครับ
นี่เป็นอาชีพเสริมแต่ว่ามันทำรายได้ให้เราทางไหนได้บ้างพี่คุยให้พี่น้อง FC ฟังหน่อย
ส่วนใหญ่นะครับผมก็ไม่ค่อยดีรายได้จากไหนก็จะได้จากงัวเนี่ยแหละครับผมก็จะได้ก็ทำไฟก็
อืมอืม
มันทำไม่ได้มีทุกวันนะครับจะมีเป็นจ็อบๆไป
อืม
มีงานผมก็ไปไม่มีงานผมก็ต้องเลี้ยงงัว
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นครึ่งครึ่งได้ไหมพี่
ประมาณนั้นครับ
จะหลักก็ไม่เชิงจะเสริมก็ไม่ใช่
ใช่ครับ เพราะว่างัวเราไม่ได้ขายทุกวันใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่ใช่
เราต้องไม่ได้ขายทุกวันต้องนานจะขายได้ทีนึงแต่หน้างานเราคือถ้าทำงานตรงนั้นเราไม่ได้ตรงนี้
อ่า อืม ครับ
มากนิดหน่อย
ครับ
ก็ครึ่งๆนะครับผม
ครับผม น่าจะเป็นทำนองนั้นนะพี่น้องนะแต่ว่า ผมเนี่ยชอบบรรยากาศตอนนี้มากๆเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ประมาณสัก 4 โมงเย็น4 โมงจะครึ่งแล้วนะพี่น้องดูบรรยากาศนึกถึง สมัยก่อนนะครับอดีตที่เป็น เด็กตัวเล็กๆนะฮะวิ่งเล่นตาม ท้องไร่ท้องนาเนี่ยครับ บรรยากาศนั้นเลยฮะตอนนี้เนี่ยครับ บรรยากาศนั้นเลยให้พี่น้องได้ ดูบรรยากาศรอบๆสักนิดนึงเนี่ยฮะ ดูบรรยากาศรอบๆสักนิดนึง ฮะมีทั้งวัวทั้งควาย ควายนี่ของพี่ด้วยไหม
ไม่ใช่ครับไฟของพี่เจ้าของที่ที่ผมเช่าคอกงัวเขาอยู่นะครับผม
อ๋อ ของอีกคนหนึ่งนะครับไม่ใช่ของพี่
เขาก่อนเขาเลี้ยงวัวครับแต่เขาบอกเลี้ยงวัวลำบาก
อืม
เขาจะขายวัวซื้อควายมาเลี้ยงแทน
แล้วแต่คนชอบนะพี่เนาะ
<laughs> ใช่ครับ
พี่พาดูแม่สีดำนี่หน่อย
ได้ครับ
แม่สีดำนี่ก็ พันธุ์อะไรครับพี่เนี่ย
อันนี้พ่อมันเป็นบราหมันนะครับผม
ครับ
แม่มันก็แม่แต่แม่มันขายไปแล้วครับผม
อืม
แม่มันขายไปแล้ว วิสา
พ่อเป็นบามั่น แม่เขาสีอะไรพี่
แม่เขา สีขาวครับผม
เออพ่อบามั่นดะ
พ่ อสีดำก็พ่อ
อ๋อพ่อสีดำ
ก็งัวคอกเดียวกับงัวนู้นนะครับข้างบ้านตาหนองอ่ะ
อ๋อ
ที่อยู่ในคอกตัวใหญ่ตัวผู้ดำดำครับผม
อ๋อนั่นคือพ่อเขา
ครับผม
อ๋อผมไปเห็นมาแล้วพี่น้องแต่ว่า
นั่นนะครับพ่อชื่อแตงกวา
<laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดู พ่อเขาอีกทีหนึ่งนะพี่น้องนะ พี่แล้วเล่แม่นี่แหละพี่
อันนี้ผสมเทียมครับ
ลูกส่งลูกสวยดีครับ
อันนี้ผสมเทียมครับ
ครับผม นี่ฮะ วัวพี่หน่งก็มีแต่ตัวสวยๆนะพี่น้องนะ ท้องอีกแล้วมั้งครับพี่เนี่ย
ไม่ท้องครับ
โอ้ไม่ท้องเหรอ
ยังไม่ ตังออกมามันยังไม่ยุบเลยเนี่ย
โอ้ เลี้ยงวัวได้ดีมากพี่น้องเนี่ยไม่มีซุดเลย นะฮะแต่ว่าออกมีมั่นไกลไกลไกลมากพี่น้องนิดๆนั่นแหละนะแต่ว่า ดูครับกินหญ้าเก่งมาก เนี่ยฮะเล็มหญ้าได้สุดยอดเลย วัวไม่ซุดเลยนะเนี่ยครับ นี่คือแบบเป็นสายบ้านๆจริงๆสายลูกทุ่งลูกทุ่งเลยก็ว่าได้ เนี่ยฮะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะพี่น้องนะพามาชม วัวสายบ้านๆ นี่คือผมว่า FC ส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบบรรยากาศแบบนี้ ซะมากกว่านะครับเพราะว่า FC ของช่องพูดจาภาษาวัวส่วนมากแล้วก็จะเป็น คนที่เลี้ยงวัวบ้านๆแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับก็มีทักเข้ามาเยอะว่า อยากให้พูดจาภาษาวัวเนี่ยไป ถ่ายทำตามคอกบ้านๆตามท้องไร่ท้องนาบ้างวันนี้จัดให้แล้วครับเดี๋ยวกลับมาคุยกับพี่โหน่งอีกสักครั้งหนึ่งพี่ คิดยังไงกับการเลี้ยงวัวจะต่อยอดไปเรื่อยๆหรือจะไม่เอาแล้วหรือยังไงพี่บอก
ก็
พี่น้องที่ยังไม่เคยเลี้ยงบ้าง
ตอนแรกว่าก็เหนื่อยนะครับเลี้ยงวัวมันเหนื่อยแต่บางคนเลี้ยงไปมามันก็ผูกพันนะครับก็อยากเลี้ยงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อ่า อ่า ครับครับ
พอเห็นมีลูกมีหลานมาก็
อืม
มัน ชอบอะครับผมเริ่มชอบแล้วอะ
อืม ครับครับ
แล้วก็คิดว่าช่วยเลี้ยงไปเฉยเลี้ยงไปเลี้ยงมาเห็นมีลูกมีหลานมาตรงนู้นสวยตรงนี้สวย
อ่า ครับ
เห็นไปคอกนู้นก็ดีคอกนู้นก็สวยก็เลยอยากเลี้ยงต่อฮะ
อืมเป็นงั้นนะครับนะ
<laughs> มันเลยชอบไปเลยทีนี้
นั่นแหละครับ กลายเป็นแบบว่าเมื่อก่อนนี่ อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่พอได้มาสัมผัสมาเลี้ยงจริงๆกลายเป็นความผูกพัน
ใช่ครับ
กลายเป็นแบบว่าขาดกันไม่ได้นะวันไหนไม่ได้มาหาวัววันไหนไม่ได้มาเลี้ยงวัวนี่ก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างประมาณนั้นใช่ไหมพี่อารมณ์นั้นเลยเนาะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับผมแล้วมันอยู่ในน้ำสบายใจดีครับผมอยู่นะ
ครับ ครับเนี่ยฮะ
มันร่มรื่นดี
ครับ แม่ เนี่ยฮะดูแล้วก็ชอบชอบจริงๆครับบรรยากาศแบบนี้ครับ นี่ผมรอบให้ดู180องศาเลยนะพี่น้องนะเนี่ยวัวก็อยู่ ตรงโน้นมุมโน้นมุมนี้นะรวมๆแล้ว10กว่าตัวเนี่ยครับ ปีนี้ขายไปบ้างยังพี่
ยังเลยครับยังไม่ขายเลยครับ
ยังไม่ได้ขายเลยขายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ครับ ขายเมื่อต้นปีเนี่ยแหละครับผมต้นปีต้นประมาณ ต้นปีอะครับได้
ขายไปกี่ตัวครับ
ขายไปห้าคู่ครับ10 ตัว
5โคมแม่ลูก
ครับแม่ลูกคู่จับคู่แม่ลูกไหมครับ
โอ้ 10ก็เท่ากับ10ตัว
ครับผม
โทษพี่ได้เงินเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนั้นก็ให้คู่หนึ่ง40,000ครับผม
5ก็ประมาณตกประมาณ200,000เนาะ
ครับผม
ครับผมก็ เอาได้นะครับพี่น้องนะ สำหรับคนที่ อยากจะเริ่มต้นเนี่ยฮะลองดูแบบนี้ก็ได้นะครับก็คืออย่าเพิ่งเริ่มเยอะเห็นบอกว่าของพี่เองก็ไม่ได้เริ่มเยอะเลยเริ่มกี่ตัวพี่
ใช่ครับแม่เขาซื้อมาแม่เขาเลี้ยงมันเรื่องตัวเดียว
เริ่มต้นเลยคือแม่ของพี่เอง
ครับผม
แม่ของพี่โหน่งเนี่ยฮะซื้อมาเลี้ยงแค่ตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
นะครับ
เขาก็เลี้ยงเข้ามาเรื่อยเรื่อย
แล้ว อืม อืม
สมเทียมมั่งออกมามั่งอะไรมั่งก็ยาวมาเรื่อยครับจนทุกวันเนี้ยครับ
ครับ นั่นนะหลังจากตัวแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณกี่ปีแล้ว
โอ้นานแล้วนะครับ
นานแล้วก็สะสมไปเรื่อย
หลายปีแล้วนานแล้วครับ ใช่ครับ
ซื้อเข้ามาขายออกไป
โอ้นี้ขายไปหลายชุดแล้วนะครับขายไปอ่ะที่สิบแม่ไอ้50
ครับ ครับ
ตัวเนี่ยคือเพิ่งขายไปต้นปีแต่ก่อนนั้นก็ขายไปเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ขายเยอะ
อืม ครับครับ
ก็ขายไปเหมือนกัน
ไม่ได้หมายความว่าเลี้ยงมาเป็น10ปีแล้วมีวัวแค่17 18ตัวนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ขายไปทุกปีพี่น้องขายปี10 กว่าได้ไหมประมาณ
<laughs> ขาย เอ่อไม่ถึงครับไม่ถึง
10 20 ไม่ถึง
ไม่ถึงครับขาย
ไม่แต่ปีที่แล้วก็10แล้วเนี่ยสอง
10 มันไอ้ที่แล้วขายเพราะว่ามันแห้งแล้งมันแห้งไม่มีหญ้าให้กินถึงก็ปล่อยไปสงสารวัวมันครับ
อ๋อ ครับครับครับคือพูดง่ายๆว่าก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินมากก็ไม่อยากขาย
เราต้อง ไม่อยากขายครับไม่อยากขาย
ครับครับครับ อืมเข้าใจแล้วฮะ
อยากเลี้ยงแต่มันไม่ทุนมันลงทุนไม่ไหวครับผม
ครับผมครับผมเข้าใจครับ
เอามาเลี้ยงก็ทรมานมันไม่มีอะไรกิน
ครับผม อืม เอาละพี่ช่วงสุดท้ายฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรมือใหม่บ้างอยากเลี้ยงวัวควรเริ่มต้นยังไงพี่
ก็เอาที่ชอบกันครับเอาที่ชอบ
ครับ
ที่ชอบที่รัก
ครับ
จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยแต่มันเหนื่อยนะครับเลี้ยงวัว <laughs> เหนื่อยครับ
เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยหนึ่งคืออะไร
เออมันยังไงเราต้องมาฝนตกก็ต้องมาดูแดดออกก็ต้องมาสนใจเอาน้ำอะไรกินทุกอย่างเกียร์ย่งเกียร์หญ้า
อ่า อ่า หาหญ้าด้วย
ครับผมมันเหนื่อยทุกอย่างครับผม
ครับครับครับ
แต่พอมีผลผลิตมาแล้วมันดีใจครับเห็นลูกออกมาลูกออกมาแล้วเออชื่นใจหายเหนื่อย
อืมอืมอืม อืม ครับ ครับผมว่าทุกอาชีพนะพี่เนาะต้องเหนื่อยทุกอาชีพแหละ
ใช่ครับผม
อืม อย่างผมนี่ก็เหนื่อยนะขับรถมาหาพี่ก็เหนื่อย
<laughs>
<laughs> แต่บอกไว้ก่อนนะครับนะว่า มันอยู่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
เลี้ยงวัวเนี่ยอยู่ได้แน่นอนเป็นอาชีพที่ อาชีพผมคิดว่าอาชีพเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยเป็นอาชีพเดียวที่เราสามารถ ตั้งราคาขายเองได้ถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ขนาดราคาหมูเนี่ยยังต้อง ตามตลาดถูกไหม ว่าถ้าเราจะขายหมูสักตัวหนึ่งแต่ว่าวัวเนี่ยอย่างสมมุติตัวนี้เนี่ย
<laughs>
ถ้าผมจะมาซื้อเนี่ยผมบอกว่าผมซื้อโลละ50 บาท ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าราคาพี่จะขายโลละ100เนี่ยผมจะซื้อ50
ไม่ได้
บาทพี่ก็ไม่ขายก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นั่นแหละครับคืออันนี้คือผมเปรียบเทียบให้ฟังนะพี่น้องนะเป็น สัตว์เลี้ยงที่เราสามารถตั้งราคาขึ้นมาเองได้นะครับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วใครที่มีพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่ส่วนตัวหรือว่าที่เป็นธรรมชาติหรือเป็นที่สัมปทานอะไรต่างๆพวกนี้ฮะสามารถ มีหญ้ามีอะไรให้วัวให้ควายกินได้เนี่ยลองดูพี่น้องลองดูครับ รับรองว่า ผมว่านะ มีสร้างรายได้ให้พี่น้องได้แน่ๆ เอาละครับพี่โหน่งครับวันนี้ขอบคุณมากๆพี่
ครับผม
ที่ ให้โอกาส ช่องพูดจาภาษาวัวได้มาศึกษามาหาความรู้ไปฝากพี่น้อง FC ขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับนั่นแหละครับพี่น้องครับวันนี้เอาบรรยากาศมาฝากเต็มๆเลยนะฮะส่วน การเลี้ยงวัวนี่ก็หลายๆคลิปนี่ก็บอกรายละเอียดไปเยอะแล้วนะครับวันนี้พามาชมบรรยากาศล้วนๆเลย สำหรับวันนี้เหมือนเดิมนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพูดจาภาษาวัวเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีครับ